ตอนนี้ปัญหาเนี่ยอยู่ที่ห่วงโซ่อุปทานที่อาจจะพังลงไปหรือมีความเสียหายในช่วงโควิด ตอนนี้ service ที่ไม่ค่อยดีเนี่ยมันอยู่ที่การพังของห่วงโซ่อุปทานนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นพื้นที่เนี่ยก็จะแออัดเฉพาะ land side หลบคนเขาหน่อยวะลี่คนเขาเยอะนะ
เราโอ้คนเยอะจริงๆนะคะวันนี้ค่ะ
ก็ดีใจนะ ตอนนี้เปิดประเทศแล้ว ตอนนี้คนกลับมาค่อนข้างมาก
เยอะจริงๆค่ะ
เมื่อปลายปีตอนช่วงปีใหม่อ่ะ ผู้โดยสารเพิ่งแตะวันละ300,000 คนก่อนโควิดเนี่ย 400,000
ค่ะอ๋อ
นะ 6ท่าอากาศยานของเรา นะ
ก็เรียกได้ว่าก็
ก็ใกล้แล้วก็กลับมาจะ70
ใกล้ ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ ก็น่าจะได้เห็นประมาณเดือนกุมภาที่คนจะเยอะมาก
อือหือ
นะอย่างดูจอเนี่ยเมื่อก่อน จำได้ไหมโอ้โห
ตอนโควิด
ตอนโควิดยกเลิกยกเลิกยกเลิกเต็มไปหมดเลย อันนี้มากันเต็มไปหมดแล้ว ไม่มี
ไม่มี cancel ไม่มีมีแต่
flight ไหนยกเลิกเลย
flight ปุ๊บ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 
แต่ที่หนักใจเนี่ยคือ ตอนช่วงโควิดเนี่ยมันก็จะมีพวก
ค่ะ
ผู้ประกอบการเนาะ3 ปีถ้าเป็นแท็กซี่ บางคนเขาก็กลับบ้านขายรถกลับไปทำงานต่างจังหวัดแล้วนะไม่ใช่เฉพาะแท็กซี่นะ พวกเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเขาก็ลดคนงาน
ค่ะ ใช่เพราะมันไม่มี
นะ
flight เลยอ่ะ
แต่ว่าพอผู้โดยสารกลับมาเด้งขึ้นมาเร็วขนาดเนี้ย นะผมเรียกว่า supply chain หรือว่าห่วงโซ่อุปทานเนี่ยมันยังกลับมาไม่ทัน
ค่ะ
ช่วงนี้ช่วงปีนี้ก็จะเห็นความแออัดของสนามบินค่อนข้างมากนะฮะแต่ว่าเราก็มีเทคโนโลยีอะไรต่างๆ พยายามเข้ามาช่วยนะให้แทนคนนะฮะแทนที่จะใช้คนแล้วคนยังกลับมาไม่หมดแล้วคิวยาวเงี้ยเนี่ยอย่างตัวนี้มาดู
ค่ะ อ๋อ
อันนี้
ไอตัวนี้คือ
<coughs> มีอยู่ในแอปเหมือนกันนะเนี่ยเขาบอกว่าโลเจเนี่ย18 นาที นะคนรอ 18 นาทีคำนวณจากอะไรนะวันนี้เห็น กล้องที่เป็นสองตา เห็นไหมฮะ
ไอสีเทาๆนั้นใช่ไหมคะ
ติดอยู่
มีทุกจุด
ทุกจุด
ค่ะ
นะจะติดจุดสำคัญสำคัญคือ พื้นที่ตรวจบัตรโดยสาร Security ตรวจความปลอดภัยแล้วก็ตมนะครับ
ค่ะ
จะมีอยู่ 3 จุด อย่างตัวเนี้ยที่เมื่อกี้บอกเนี่ยแถว J15 ถึง 19 เนี่ย ใช้เวลามา 17 นาที
ก็เรียกว่านานเหมือนกันนะคะ
เนี่ย นานนะ
นาน
ถ้าพนักงานที่เคาน์เตอร์เนี่ยเขาทำงานเร็ว มันจะคำนวณ อัตราการทำงานเมื่อบวกกับคน พนักงานคนไหน โลไหนทำงานช้า
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะคำนวณใช้ AI คำนวณ
อ๋อตอนแรกกับมนนะเข้าใจว่าไอ้กล้องเนี้ยมันจะจับแค่ผู้โดยสารอะว่าคิวไหนอะมันยาวอ๋อแต่
แล้วก็หัวละกี่นาทีไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
ตัวกี่นาทีเนี่ยตัว AI มันจะคำนวณประสิทธิภาพของคนทำงาน
ค่ะ เอาดู performance เขาว่าเขาทำงานเร็วแค่ไหน
ดูความ ใช่ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ย ทางททท
ค่ะ
ก็จะใช้ในการประเมินผลงานอะไรต่างๆนะฮะก็เรามาดูที่16
ค่ะอ๋อ
นาที
แล้วก็ทำไม J01 J04 ศูนย์อ่ะไม่มีคนละ 0 นาที
โอ้ 0 นาที ลองไปดูทำไมคนนี้เขาทำงานเร็วหรือไงนะ
เร็วมากนะคนนี้ต้องได้เหรียญ
ไปดูตาคนนี้หน่อยเขาเป็นใคร ใครเอ่ยที่เร็วมันเป็นหุ่นยนต์นะครับ
คุณคนนี้
อันนี้เป็นตู้เขาเรียกว่า self bag drop
หมายความว่า
นะ
มา drop กระเป๋าเองหลังจากเช็คอินเช็คอินด้วยตู้อัตโนมัติ
มา drop กระเป๋าเอง แต่ว่าก่อน ใช่ แต่ก่อนที่จะ drop กระเป๋าเนี่ยมันต้องไปตู้เช็คอินอัตโนมัตินะ
ค่ะ
self check in
อ๋อนั่น self check in
นะฮะ นั่นเป็นตู้ self check in ซึ่ง ทำไมไม่ค่อยมีคน
เออคนมันดูไม่มีแบบมาใช้เลยค่ะต่างมากทำไมอะคะ
นะ คือสองสามเรื่องนะฮะปกติแล้ว แล้วแต่สายการบินเขาจะใช้ด้วย
เพราะเราไม่ได้บังคับ
เราไม่ได้เราบังคับเขาไม่ได้
คนมาใช้วันวันหนึ่งเยอะมาถามก่อน
กลุ่มนี้นะที่น้องดูอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วมีอย่างนี้อยู่กี่ที่ฮะตรงเนี้ย
จะมีตัวตรงเคาน์เตอร์ BC แล้วก็ DG แล้วก็ FG HJ ค่ะ
ก็เขาเรียกเป็นฟาร์มนะครับมันมี3ฟาร์มนะฟาร์มนึงก็หลายสิบเป็น10ตู้อยู่นะ อ๋อแล้วมาถึงยังไง
ถ้าเวลาใช้ปุ๊บเขาก็จะมาเช็คอินอันนี้เลือกสายการบินตามนี้อ๋อก็มีบอกเลยว่าอะไรบ้าง
อย่างเงี้ยสายการบินพวกเนี้ย แล้วยังไงต้องเอาพาสปอร์ตมาตรงไหนนะ
ใช้พาสปอร์ตไม่ก็ Booking Reference ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะสามารถเลือกได้เลย
แล้วเขาก็ปริ้นออกมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังไงถ้าเป็นกระเป๋าก็
ถ้าเป็นกระเป๋าก็จะ print tag กระเป๋าก่อน print boarding pass อะค่ะ แล้วก็ติดกระเป๋าเรียบร้อยเสร็จก็ไปโหลดด้านโน้นเลย
ไปโหลดตรงโน้น
อ๋อนี่ไงเห็นไหมผู้โดยสารก็ใช้อยู
อ๋ออย่างที่ฝรั่งเขาโหล่ดอยู่นี่
ก็มีแต่จริงๆก็คือจะมีเจ้าหน้าที่คอยไปดู
แนะนำ
อย่างเงี้ยน้องคนนั้นก็ไปดูแล้วค่ะอ๋อ
ฮะ อ๋อนี่น้องเขาวิ่งไปดูพอดี
ค่ะแต่ถ้าเป็นกระเป๋าใหญ่ๆมากเราก็จะแนะนำเขาก่อนไหมว่าตัวเองโหลดไม่ได้นะ
ใช่ค่ะแนะนำก่อน
แนะนำก่อนอ๋อเห็นไหมสะดวกสบาย
อืม อ่ะ อย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นป้ายที่บอกว่าคิวใช้เวลาเท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะถ้ามอลลี่มาถึงเสร็จปุ๊บมารู้สายการบินไหนเนี่ยการบินไทยไทยสมายเนี่ยบางกอกแอร์เวย์หลักๆของเราเนี่ย
ง่ายเลย
โหลดก็ save ไป18นาทีแทนที่จะต้องไปนั่ง
ยืนรอ
นะไปยืนรอนะครับเสร็จปุ๊บถ้าเป็นคนปกติที่ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเนี่ยโดนไปแล้วเกือบ20นาทีนะครับคนที่ใช้เทคโนโลยีก็ประหยัดไปประมาณ
ค่ะ ค่ะ
17-18 นาทีนะครับซึ่ง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
please
ค่ะ
ในแอปของเราเนี่ยก็สามารถดูจุดต่อไปได้นะครับก็จะเป็นจุดเรื่องของ
ค่ะ
security
แล้วก็เป็นเรื่องของตมต่อไปด้วยได้ไหมคะ
นะครับ ใช่ซึ่งเมื่อกี้เราแอบเปิดดูแอปและ security ใช้ประมาณ5นาที
ค่ะ
มีคนอยู่ตั้งหลายสิบคนใช้ประมาณ5นาทีงั้นมอลลี่ก่อนมา
แสดงว่าเรา ค่ะ
สนามบินก็ดูแล้วอ้าว หนึ่งถ้าฉันเป็นมนุษย์โบราณหน่อยนะใช้ตู้นี้ไม่ได้ก็เตรียมบวก18แล้วบวกตม.อีก5บวก
ค่ะ
security อีก5ก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่า
เราใช้เทคโนโลยี
ไฮเทคหน่อยมานี้ เราก็เปลืองเวลาแค่5นาทีตม.กับ5นาทีsecurity
ค่ะ
ก็แค่10นาทีนั่นจะเห็นว่าเห็นไหมผู้โดยสารเยอะแยะอย่างเงี้ย
ที ค่ะ
เมื่อก่อนบอกว่าต้องมาล่วงหน้า2ชั่วโมงอันนี้2ชั่วโมงจริงหรือเปล่ารอดูเลยดูจากแอปเลยมนุษย์ไฮเทคนี่เขาบอกเฮ้ยไม่ต้อง2ชั่วโมงตรงนี้เขาประหยัด20นาที
ไปได้เลย
ไปได้เลยถ้าใช้เวลาแค่10นาทีไม่เหมือนไม่ต้องเป็น2ชั่วโมงเหมือนคนอื่นเขา
ค่ะ มันก็เร็วกว่าประหยัดกว่าแต่มอนคิดว่านะคะคนน่ะตอนแรกพอเจอเทคโนโลยีอาจจะแบบว่าตกใจไม่มั่นใจแต่เรามีคน
ใช่ ก็มีคนน้องๆช่วยดูอยู่เขาบอกในฟาร์มนี้วันละเป็นพันๆคน
ช่วยดูแลค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วคิดดูนะ เป็นพันๆคนเนี่ยต่อตู้2ตู้เนี่ยต้องมานั่งต่อแถวกันอย่างเงี้ย
เป็นเรา
สนามบินไม่แตกไปแล้วเหรอ
เลือกตู้
ใช่
น่าจะช่วยได้เยอะเลยค่ะ
ใช่ใช่ ตามยุค New Normal นะลดคนลดสัมผัส
ค่ะ
นะครับเมื่อกี้จริงๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเนี่ยเราก็ต้องไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะแต่ถ้าเราใช้เทคโนโลยีเราก็ไปที่ตู้เช็คอินอัตโนมัติยังไม่เจอคนเลยนะโหลดกระเป๋าก็ไปโหลดกระเป๋าอัตโนมัติมาถึงตรงนี้นะครับก็ทางเข้าของผู้โดยสารนะคนอื่นที่ไม่ได้เดินทางก็เข้าไม่ได้ก็เป็นตัว
ค่ะ
สแกน boarding pass แล้วนะสแกน
พอได้
boarding pass ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีจอเรียกว่า biometric
น่าจะเตรียมติดตั้งแล้วเปล่าคะน่ะ
นะครับ ติดตั้งแล้วเพียงแต่ว่าเราต้องเชื่อมไปยังหน่วยความมั่นคง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะว่าไอ้หน้าคนนี้เป็นผู้ร้ายหรือเปล่าจะหนีข้ามแดนหรือเปล่านะฮะแล้วต่อไปก็จะเป็น
น่าจะใช่ไหม ค่ะ
biometric นะฮะแต่ว่าตัวเทคโนโลยีรองรับแล้วนะครับแล้วมาถึงตรงนี้อันนี้ก็เป็นยุคลดคนลดสัมผัสนะครับพยายามลดคนให้น้อยที่สุด
ค่ะ
เช็คอินก็ auto นะฮะ boarding gate ตัวนี้ก็ auto นะครับผู้โดยสารเนี่ยกลับมาเร็ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่า ฝั่งการให้บริการเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคือถ้าไม่มีโควิดเนี่ยถามว่าตอนเราเอาเทคโนโลยีเข้ามาแทนเนี่ย ไล่คนออก
มันก็ต้องลดคน
เอาลดคนเนี่ยแล้วคนเข้าไปทำงานที่ไหนอะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้มันเหมือนกับเป็นการ set zero นะครับ
ค่ะเริ่มต้นใหม่หมด
ซึ่ง megatrend เนี่ยคือ digital disruption ยังไงมันก็ต้องมา
ค่ะ
เราเลี่ยงการใช้โลกดิจิตอลเป็นไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นการมีโควิดก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ
ค่อนข้างมากเพราะว่า จะเป็นการเปลี่ยนผ่านจาก ที่เรียกว่า supply chain ที่ damage หรือว่าห่วงโซ่อุปทานที่พังเนี่ยนะครับ
จากยุค ค่ะ
มันจะไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมแต่ว่ากลับมาโดยห่วงโซ่อุปทานใหม่
ในรูปแบบใหม่
ที่เป็นโลกของยุคดิจิตอลนะครับเมื่อกี้เห็นข้างล่างไหมใช้เวลา
ค่ะ
12-15 นาทีก็คนประมาณเนี้ย
ก็โฟลว์ตลอดนะคะ
ถ้าเรามาโดยที่แบบว่าไม่รู้อะไรเลยเห็นแล้วตกใจไหม ขึ้นเครื่องทันไหมเนี่ย
ใช่แบบอุ๊ยฉันจะมีเวลาไหม
นะ จะขึ้นเครื่องทันไหมไม่ต้องคิด AI นี่กล
เขาจับระบบ้ค่ะ
องที่เป็นตาสองตาเนี่ยนะเขาคำนวณให้หมดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะว่าจากประสิทธิภาพ คนตรวจค้นขนาดเนี้ยต้องใช้เวลาประมาณปีกหนึ่ง15ปีกหนึ่ง12 นาทีนะถ้ามอลลี่มา ไม่ต้องตกใจว่าเอ้ยจะไปทันหรือเปล่าเขาคำนวณได้ค่อนข้างเป๊ะผมเคยดูแล้วเริ่มประมาณนักนาทีถึง2 นาทีเท่านั้นเองนะครับนะเราก็ผ่านเข้ามาแล้วตม.พอดีตม.เขาไม่ให้ถ่ายเนาะ
ค่ะ ผ่านจุดตม ความปลอดภัยค่ะ
แต่เขาก็บอกว่า9 นาทีนะก็ตรงดีเหมือนกันนะ
มันมีจอบอกอยู่พอคุณลงจากบันไดเลื่อนมาแล้ว
ใช่ก็อย่างที่บอกมีอยู่3 จุดนะครับสรุปเราเมื่อกี้เราใช้เวลาเท่าไหร่ครับถ้าเราไม่ใช้เทคโนโลยีอะไรเลยแล้วก็
ค่ะ บอกว่าเป็น
ที่จุดตรวจค้นมา18 นาทีใช่ไหมแล้วก็ที่
ค่ะ ตรงตม
security check in มา15 นาที นะแล้วตม.อีก 9
ต้องเช็คอินอันแรกคือต้องบอกว่าต้องเช็คอินต้องเช็คอินก่อน
เช็คอินถ้าเราไม่เช็คอิน
ถ้าเราไม่ใช้เครื่อง
ไม่ใช้เครื่องเช็คอินก็
ก็ประมาณ 18นาทีค่ะ
18นะแล้วก็ที่แน่ๆจุดตรวจค้นก็โดนอีก 15ลงมาอีกตม.อีก 9 18บวก15
ค่ะลงมาอีก 9 นาที
33บวก9 40 กว่านาที
โอ้คิดเลขไม่ทันเลยค่ะสี่นาน
40 กว่านาทีแต่ถ้าเราใช้ตู้เช็คอินก็
ค่ะ 0นาที
0 นาทีนะก็ผ่านเข้ามาเลยก็ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ค่ะ เรียกว่าเร็วกว่ากันเยอะมาก
นะ เร็วกันเยอะมากแล้วก็ สบายใจอีกว่าเราเห็นคิวยาวๆเนี่ยไม่ต้องมานั่งระแวงว่ากี่โมงแล้วเนี่ยมันจะนั่นเขาคำนวณให้เสร็จสรรพระบบ AI ระบบให้เสร็จสรรพ
เรามันจะลด ลนลาน ค่ะ
นะก็สุดท้ายก็ผ่านเข้ามาถึง
ด้านในแล้วจะเดินทางแล้วค่ะ
ด้านในแล้วนะครับเตรียมเดินทางวันนี้ขนาดคนเยอะๆเนาะข้างหน้าเนี่ยเราใช้เวลาถ้าใช้เทคโนโลยีเนี่ย
แป๊บเดียว
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
นะครับก็เตรียมตัวการเดินทางกันให้ดีๆนะครับทท.เราก็
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อม
ในการให้บริการทุกอย่างใช่ไหมคะนาย
นะฮะ ใช่ อันนี้ไป satellite ลงไปแล้วก็มีรถ APM ที่เราเคยไปเดินดูเดี๋ยววันหลังไปเดินดูกันอีก
APM ค่ะ
APM ประมาณ1 กิโลไปเดินดูหน่อยก็ได้เขายังไม่เปิด
ในอนาคต กันยายน 66 66
กันยายน 66นะครับ
อย่างนี้ต้องมีแบบเที่ยวบินปฐมฤกษ์มาจะเป็นแบบกลุ่มพวกแบบ Star Alliance หรือว่าเป็นพวกแบบ Middle East อะค่ะนายที่จะมา ใช้
Middle East Middle East
Middle East ใช่ไหมคะ
เพราะว่า ไอ้ satellite เนี่ยเขาออกแบบไว้ก่อนโควิด
ค่ะ
จะเป็นเครื่องบินลำใหญ่ๆนะมีทั้งหมด 28 Contact Gate แต่เป็น
ค่ะ
A380 ซะ
ส่วนใหญ่อ๋อค่ะ
14 ครึ่งหนึ่ง แล้วพอมีโควิดปุ๊บ A380 ก็หลาย flight ก็ไม่บินไปกันเยอะนะครับ ก็จะมี
ค่ะ
Middle East นะครับที่ยังใช้ A380 อยู่เนี่ย
อันนี้ก็คือลง
เดี๋ยวกันยา 66 นะครับ เราเดินมาผ่านตม.
ชึบ
หลังเกษียณสมุทรนะครับ เดินลงบันไดเลื่อนนี้ไปนะแล้วก็ไปขึ้นรถไฟฟ้าไร้คนขับ APM
ค่ะ APM ค่ะ แต่ทำไมถึงยังไม่เปิดสักที
นะ ก็จะเขียนว่า ไป S 101ถึง S 128
ค่ะ นี่คือเป็น gate นี่ต้องดู
S นี่คือ
gate ด้วย
Satellite
ค่ะ
นะเขาก็จะเริ่มต้นที่ gate 101 มีทั้งหมด 28 Contact Gate นะครับการออกแบบคือ Satellite จะเป็นแค่รูปเมล็ดข้าว ตรงป่องๆตรงกลางเนี่ยเอาให้เครื่องบินลำใหญ่
ค่ะ
คนส่วนใหญ่จะได้เดินใกล้
อ๋อจะต้อง
ก็จะมีคนส่วนน้อยที่เครื่องบินลำเล็กเดินไกล
นิดนึงแต่ก็ไม่ได้ไกลมาก
ก็อาจจะ ก็จะบ่นคนส่วนน้อยบ่น คนส่วนใหญ่จะไม่บ่น
ค่ะ
นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็น ตอนนี้ ก็จะเป็นสายการบิน
Middle East ป่ะคะ
Middle East
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากโควิดเนี่ยเครื่องบินลำใหญ่ๆเขาไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วนะครับ ก็จะมีแต่ Middle East ที่ยังใช้ A380 อยู่นะครับ ก็จะเป็นค่อนข้างเหมาะที่ทาง
ค่ะ
Middle East เนี่ยไปอยู่ที่ทาง Satellite นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเปิดสักกันยายนปี2500ปีนี้ปี2566
เพราะพวกนั้นได้ยินมาหลายคนเขาก็บ่นกันว่าเนี่ยได้ยินการตามข่าวนะคะว่าเรามาสร้างเสร็จตั้งนานแล้วทำไมยังประวิงเวลาไม่เปิดสักที
ครับ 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 ครับสองส่วนนะครับ สร้างเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องมี ทดสอบระบบ
ค่ะ
นะครับ ระบบต่างๆในการทดสอบไม่ได้คิดเราไม่ได้คิดเอง ไม่ใช่ใช้ดุลพินิจนะครับ ก็จะเป็นเกณฑ์ของ ICAO นะครับ อย่างเช่นว่าการ flush น้ำต้องทำอยู่ 6 เดือน ต้องทดสอบสายพานกี่เดือน
ค่ะ
APM ต้องวิ่งอะไรยังไง อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะฮะว่าสร้างเสร็จแล้วสำหรับสนามบินไม่ได้เปิดเลยนะครับ ส่วนที่2เนี่ยเราก็ต้องดูความจำเป็นนะครับตอนนี้ผู้โดยสารแออัดเนี่ยแออัดอยู่ที่ไหน
ค่ะ
อยู่ที่ตม.อยู่ที่ตรวจค้น
เช็คอิน
ซึ่งอันนั้นนะเป็น landside
ค่ะ
เป็น landside นะครับ แต่เข้ามาแล้วเข้ามาใน airside แล้วผ่านหลังตม.มาแล้วเนี่ยที่
แอร์ค่ะ
hold room ที่นั่งรอ ขึ้นเครื่องบินเนี่ย
ก็ยังว่างยังได้อยู่ค่ะ
ยังว่างนะฮะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ปัญหาเนี่ยอยู่ที่ห่วงโซ่อุปทานที่อาจ จะพังลงไปหรือมีความเสียหายในช่วงโควิดนะฮะอย่างที่บอกว่าชาวบ้านกลับบ้านผู้โดยสารอะไรคนขับแท็กซี่กลับบ้านแล้วไม่กลับมานะตอนนี้
ค่ะ อ๋อ
service ที่ไม่ค่อยดีเนี่ยมันอยู่ที่การพังของห่วงโซ่อุปทานนะครับแล้วก็สำหรับสนามบินที่เป็นพื้นที่เนี่ยก็จะแออัดเฉพาะ
ค่ะ
landside
แลนใส
นะเพราะฉะนั้นการเปิด satellite เนี่ยไม่ได้ช่วยแก้เรื่องของเรื่องห่วงโซ่อุปทานที่พังลงไม่เกี่ยวกับคนขับแท็กซี่แล้วก็ไม่ได้แก้เรื่องพื้นที่ใน
ค่ะ
landside
ค่ะ
นะครับ North Expansion ต่างหากที่เคยคุยกันนะครับตัวนั้นจะมี landside ก็จะอีกปัญหาหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการเปิด satellite เราดูแล้วว่าพอเลยช่วง peak คือช่วงคริสต์มาสปีใหม่ตรุษจีนนะครับนี่คือช่วง peak ของปีนะครับและปัญหาไม่ได้อยู่ที่พื้นที่ใน
ค่ะ
airside นะครับพอช่วง summer ก็จะเป็นช่วง off peak แล้วนะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไม satellite ถึงเหมาะกับการเปิดใน
เลยยังไม่เปิด
winter ของปี 66 peak หน้า
อ๋อเพราะเราก็ตีแล้วว่าช่วงกันยา
peak หน้านี่ peak แน่นอนนะ
ค่ะ
peak นี้เนี่ยปัญหาไม่ได้อยู่ที่พื้นที่ใน airside
อ๋อ
นะครับแต่ถ้ายังไงก็แล้วแต่ตามสั่งการของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะฮะบอกว่าต้องทำให้พร้อมเปิดนะถ้ามีปัญหาเนี่ยต้องเปิดได้ทันที
คมนาคมค่ะ ก็อดใจแล้วค่ะอยากจะใช้บริการแล้วค่ะเนี่ย
ใช่เนี่ยลงไปขึ้น ABM เมื่อก่อนเราเคยไปขึ้นนะกิโลนึง
ค่ะ ลองเดี๋ยวครั้งหน้าได้ไหมคะ
นะฮะ ปิดอยู่คนอาจจะสงสัยว่าเดินมามันปิดอะไร
เออปิดอะไรอ๋อเนี่ยคือทางไป
นะ หลังเกษียณสมุทรปุ๊บนะฮะผ่านตม.มาเดินลงไปเลย
เจอพี่วัน ค่ะ เจอเลย เจอเลยนะ
จำง่ายๆ S นี่คือ Satellite นะครับอย่าไปขึ้นผิด
ค่ะ
gate A B C D นี่ตึกเดิมตึกเก่านะครับก็
ค่ะ
S เท่านั้นที่เป็น Satellite ครับ